กราบเรียนคณะกรรมการประเมินประสิทธิผล และประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยความเคารพทุกท่าน กระผม นายสำเริงการบรรจง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหญ้าคาขออนุญาตนำเรียนข้อมูลผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนดังต่อไปนี้ ในด้านบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหญ้าคา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน และออกเยี่ยมบ้านผู้ปกครองนักเรียนครบ 100% ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และดำเนินการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอประทาย ได้เดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา ณ โรงแรมเรนทีเรสซิเดนซ์เขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในด้านวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โดยได้กำหนดมาตรการการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบายของสพฐ กระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาล ได้ให้การนิเทศครูผู้สอนเป็นประจำ ส่งเสริมพัฒนาครูเข้ารับการอบรมประชุมสัมมนา ได้จัดการเรียนการสอนชดเชยในวันเสาร์จำนวน 7 วันเพื่อให้ครบตามหลักสูตร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ และกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในด้านการบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้ามีการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีการตรวจสอบกำกับติดตาม รวมทั้งมีระบบการควบคุมภายใน เพื่อก่อให้เกิดความโปร่งใส ความถูกต้องในการปฏิบัติงาน ได้ดำเนินงานตามโครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ด้วยการมอบเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานในด้านค่าเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน ดำเนินการจัดซื้อหนังสือแบบเรียนตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ และได้มอบเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้ปกครองนักเรียน ในด้านการบริหารงานบุคคล ได้บริหารจัดการคนให้ตรงกับงาน ส่งเสริมครู ให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ 3 ประทาย ได้จัดกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เกษียณอายุราชการ โดยการนำไปศึกษาดูงาน และจัดกิจกรรมมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการที่จังหวัดสกลนคร และจังหวัดมุกดาหาร ได้นำผู้บริหารและคณะครู ร่วมกิจกรรมมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการที่จังหวัดนครนายก นอกจากนั้นยังได้ทำงานร่วมกับสมาคมครูประทาย ในการจัดกิจกรรมมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการในวันที่ 25 กันยายน 2563 ณ หอประชุมโรงเรียนชุมชนประทาย ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนบ้านหญ้าคา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน โดยยึดนักเรียนเป็นสำคัญดังคำกล่าวที่ว่า นักเรียนคือต้นกล้า ไร่นาคือห้องเรียน คุณครูผู้ภาคเพียรเปรียบเสมือนเจ้าของนา ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ